ชวน หลิงจางปฏิเสธเป็นนอมินีบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ 10 ใต้เงาซากถล่ม สตง.ผมไม่ใช่นอมินี ชวน หลิงจางประธานบอร์ดบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ 10 ประกาศชัด หลังถูกจับกลางโรงแรมย่านรัชดา ดีเอสไอ รวบตัวทันที หลังศาลอนุมัติหมายจับ 4 รายคดีตึกถล่มกลางกรุง เขตจตุจักร กรุงเทพ ชวน หลิงจางอ้างสถานะผู้แทนรัฐวิสาหกิจจีน ถูกส่งมาบริหารงานไม่ใช่เจ้าของแท้จริง ต่างจากบินลิง วู ที่ถือหุ้นจริง หลายบริษัทในไทย ดีเอสไอ เผย โยงชื่อไทยเดิมๆคุมกิจการ ไม่ขอประกันตัว ถูกฝากขังศาลอาญา 21 เมษายน 2568 เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังเจอผู้สูญหายเพิ่มอีกหนึ่งศพ ใกล้บันไดหนีไฟ สาเหตุ แผ่นดินไหวเมียนมาเป็นชนวน แต่ทำไมถล่มแค่ตึกเดียวในกรุงเทพ ดีเอสไอ รับเป็นคดีพิเศษ สะท้อนคำถามใหญ่เรื่องความโปร่งใสในโครงการก่อสร้างรัฐ กระทรวงอุดลั่น ตรวจเหล็กเพิ่ม ย้ำ ผิดคือผิด เตรียมถอนใบอนุญาต ปิดโรงงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามนิวแฟลชข่าวอื่นๆ ได้ที่ช่องของเรา ข่าวเด็ด 1 นาที ชัด ตรง เร็ว นิวแฟลช